มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พอย้อนดูรูปถึงกับสะดุ้งนะคะ พบหน้าตัวเองคล้ายคนแก่ สาวลงพื้นที่ช่วยน้ำท่วม พอย้อนดูรูปถึงกับสะดุ้งค่ะ พบหน้าตัวเองคล้ายกับคนแก่นะคะ เจอคนทักแชท บอกมีคุณยายตามมา ล่าสุดนะคะ รีบกลับไปทำบุญที่วัดแล้วค่ะ กลายเป็นเหตุการณ์ที่โลกออนไลน์พูดถึงอยู่ในขณะนี้นะคะ กรณีสาวเจ้าของ TikTok รายหนึ่งนะคะ ได้เปิดเผยเรื่องราวที่เธอเอง พบเรื่องผิดปกติ หลังเดินทางไปช่วยเหลือน้ำท่วมนะคะ โดยเธอและเพื่อนๆ รวมตัวกันไปแจกของที่วัดศรีมงคลชัยนาทค่ะ แต่หลังจากนั้นมานะคะ ย้อนดูรูปถ่ายที่ถ่ายที่วัด พบว่าใบหน้าของเธอแปลกไป ดูแก่กว่าปกติ เหมือนไม่ใช่ตัวเธอเอง เมื่อเทียบกับรูปที่ถ่ายอีกใบหนึ่งนะคะ ทั้งนี้เจ้าตัวคาดว่าสาเหตุที่ในรูปมีใบหน้าแก่กว่าปกตินั้น เป็นเพราะว่าตอนที่แจกของเสร็จแล้ว และเรียกเพื่อนๆขึ้นรถ เธอได้เรียกโดยไม่เอ่ยชื่อค่ะทำให้วิญญาณคนแก่ที่เสียชีวิตจากการจมน้ำตรงจุดดังกล่าว ตามตัวเธอเองค่ะ หลังจากได้รับการยืนยันจากคนในพื้นที่ว่าจุดดังกล่าวมีหญิงชราเสียชีวิตนะคะ เธอก็เชื่อว่ามีวิญญาณตามตัวของเธอมานะคะ โดยเธอเผยนะคะว่าหลังจากที่กลับมาจากไปแจกของที่เกิดเหตุ มีเรื่องผิดปกติกับเธอ เช่น ตอนนั้นนะคะดูทีวีกับลูกสาวอยู่ๆทีวีก็เปลี่ยนช่องเองค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าขนลุกตลอดเวลา อย่างไรก็ตามเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้เธอรู้สึกแย่อย่างมากนะคะ เพราะตั้งใจไปทำบุญแต่กลับเจอเรื่องแบบนี้ค่ะ แต่เบื้องต้นเจ้าตัวตั้งใจว่าจะกลับไปที่วัดดังกล่าวอีกครั้งหนึ่งเพื่อทำบุญให้กับดวงวิญญาณที่ตามตัวเธอมาให้ออกไป ซึ่งหลังเรื่องราวดังกล่าวนะคะ เผยแพร่ออกไปก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก พร้อมแนะนำให้ใช้วิจารณญาณกับเรื่องที่เกิดขึ้น เพราะเป็นความเชื่อของแต่ละคนค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากไวรัลฟิสโปค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ